เชิดชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน
ราบไทยและโผพานให้เข็ดขลาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้นเราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย ของเรา ย่อมเป็นของเรา
เหรียญพลังสุภมงคล
ชาติไทย
คือเหรียญพลังที่มหาชนให้การยอมรับ
ไกล ไกล
พลังธรรมชาติที่สามารถทำให้มนุษย์สัมผัสกับประสบการณ์จริงได้ว่าเป็น
ต้อง เป็น
เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบขอเชิญชาวไทยทุกท่านร่วมบูชาทั่งประติมากรรมคริสตัลใสจารึกพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเต็มพระองค์ขณะทรงงานท่านผู้สนใจสามารถโทรสั่งจองได้ที่ศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งสามสามหนึ่งสองสามและศูนย์แปดห้าสามสามสี่สามสองศูนย์สี่รายได้จากการจัดรายการมอบสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา
สิ่งที่มีคุณค่ายิ่งต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ด้วยพลังที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรงและมีพลังทำการตั้งแต่การเรียนการนอนหรือการทำงานโดยทั่วไป การสัมผัสก็มาจากความคิดและการสัมผัสก็มาจากความคิดตลอดจนการช่วยให้คนเรามีพลังในร่างกาย แข็งแกร่งพอที่จะต้านทาน พลังอย่างที่เรียกว่า มลภาวะจาก พลังงานไฟฟ้าซึ่งกำลังจะตกอยู่จับตาของเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์และ
เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบขอเชิญชาวไทยทุกท่านร่วมบูชาทั่งประติมากรรมคริสตัลใสจารึกพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเต็มพระองค์ขณะทรงงานท่านผู้สนใจสามารถโทรสั่งจองได้ที่ศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งสามสามหนึ่งสองสามและศูนย์แปดห้าสามสามสี่
ว่า จะหลีกเลี่ยงมลภาวะเหล่านี้อย่างไร เพราะระบบไอทีกำลังก้าวล้ำหน้า ในชีวิตของประชากรโลกกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงซึ่งกำลังเป็นอันตรายที่หลายฝ่ายกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้จากประสบการณ์ตรง ในการทำ และผู้คนจำนวนมากในสังคมไทย ยังผู้คนไม่เหรียญพลังสุภมงคลซึ่งเป็นต้นแบบพลั
สาม สอง ศูนย์ สี่ รายได้จากการจัดรายการมอบสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา
นำมาบรรจุไว้ในวัสดุพิเศษด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ในรูปแบบของเหรียญหรือกระติกโลหะบรรจุน้ำดื่มที่มีพลังได้รับการยอมรับอย่างล้นหลามและท่ามกลาง เหรียญพลังสุภมงคลคือเหรียญพลังที่มหาชนให้การยอมรับพลังธรรมชาติที่สามารถทำให้มนุษย์สัมผัสกับประสบการณ์จริงได้ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งต่อการดำรงชีวิตประจำวันด้วยพลังที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรงและมีพลังทั้งการนั่งการเดินการนอนหรือการทำงานโดยทั่วไปรวมทั้งการทำงานที่ต้องอาศัยความคิดและการทำงานที่ต้องอาศัยสมาธิตลอดจนการช่วยให้คนเรามีพลังในร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะต้านทานพลังขยะหรือที่เรียกว่ามลภาวะจากคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งกำลังเป็นสิ่งที่กังขาของเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์ว่าจะหลีกเลี่ยงหรือป้องกันภัยเหล่านี้อย่างไรดีเพราะระบบไอทีกำลังก้าวล้ำหน้าแต่ชีวิตของประชากรโลกกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงซึ่งกำลังเป็นอันตรายที่หลายฝ่ายกำลังวิตกอยู่ในขณะนี้จากประสบการณ์ของผู้ใช้จากทั่วโลกและผู้คนจำนวนมากในสังคมไทยยังส่งผลให้เหรียญพลังสุภมงคลซึ่งเป็นต้นแบบของเหรียญพลังจากธรรมชาติที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในวัสดุพิเศษด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงในรูปแบบของเหรียญหรือกระติกโลหะบรรจุน้ำดื่มที่มีพลังได้รับการยอมรับอย่างล้นหลามและท่ามกลางการยอมรับจากมหาชนจึงส่งผลให้มีการผลิตของลอกเลียนแบบเพียงรูปลักษณ์ภายนอกอย่างมากมายซึ่งถือว่าเป็นการทำลายโอกาสที่ดีของผู้บริโภคที่ไม่รู้เท่าทันณวันนี้เหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับของแท้ที่ไม่มีผู้ใดหรือเทคโนโลยีใดๆที่จะสามารถลอกเลียนแบบพลังดังกล่าวได้กำลังเหลือเพียงล็อตสุดท้ายเท่านั้นเพียงหนึ่งเดียวซึ่งยากที่จะหาซื้อได้อีกในภายภาคหน้าโปรดกรุณารีบติดต่อเป็นเจ้าของเหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับเหรียญพลังธรรมชาติของแท้พลังแห่งชีวิตซึ่งเป็นต้นฉบับจริงติดต่อด่วน ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า ห้า แปด ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า ห้า แปด ห้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สาม ศูนย์
ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย
ครับท่านผู้ชมครับนี่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกำลังอยู่กับผม Don Daensawan นะครับในรายการ คนรักแผ่นดินนะครับก็ได้มีการ พูดคุยให้สติเสริมสร้าง ความรู้ความคิดซึ่งกันและกัน แล้วก็พูดถึงเรื่องของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ แล้วก็มีเกียรติเป็นงานอันมีเกียรติ เป็น ทรัพยากรอันมีคุณค่ายิ่งของประเทศชาติเป็นองค์กรที่ประชาชนพึ่งหวัง นั่นก็คือเรื่องผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ ถ้าเรามาดูถึงเรื่องของทหารที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ทางชายแดน นะครับไม่ว่าชายแดนไทยเขมร ที่หน่วยของเรานั้นกำลังมีการฝึกซ้อมกันก็สุดแท้แต่ แต่ว่าในพื้นที่เขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่อยู่ท่ามกลางอันตรายต่างๆทั้งหลายทั้งปวง นะครับแล้วก็มีผู้คนทหารประชาชนนั้นเสียชีวิตทุกวัน สิ่งที่ฝ่ายตรงกันข้ามกำลังมีชัยชนะ ก็คือการที่ข่าว ไม่ว่าหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์ได้มีการรายงานให้ขับโจรทุกวัน ว่าโจรเขามีผลงานฆ่าใครบ้างในแต่ละวันนี่ก็คือสิ่งที่เราเสียท่า แล้วก็ยังคงต้องเสียท่าต่อไปอีกนาน เพราะว่าปืนก็เอาปืนตำรวจหรือทหารที่เขาฆ่าแล้วก็เอามายิงประชาชน แล้วก็มีการรายงานให้ประชาชนได้ทราบให้ได้เจ็บใจให้ได้เสียหน้าเสียหายเสียฟอร์มกันก็ใช้โทรทัศน์หนังสือพิมพ์ของประชาชนรายงานให้เห็นว่าเป็นอย่างไร ชีวิตของโจรชีวิตของประชาชนต่างๆเหล่านั้นมันวัดค่ากันไม่ได้เลยแต่โจรถูกฝึกถูกสอนให้เป็นโจร นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรก็แน่นอนว่าไม่ว่าทหารหรือตำรวจ ทุกคนก็ย่อมที่จะรู้อยู่แก่ใจว่าชีวิตพร้อมที่จะพลีเพื่อชาติได้ตลอดเวลา ผมสามารถพูดได้ว่าความตายของอาชีพตำรวจและทหารนั้น เป็นเหมือนสินค้าอย่างหนึ่งซึ่งจะต้องมีการแลกเปลี่ยนตอบแทนมาโดยความสงบสุขและความปลอดภัยของประเทศของคนในประเทศ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย เราต้องให้กำลังใจ กำลังใจของครอบครัวทหารของครอบครัวตำรวจลูกหลานของเขาอยู่เป็นอย่างไร หน่วยงานทางราชการที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการต่างๆนั้นได้ดูแลเขาอย่างทั่วถึงหรือประการใด จะให้เขาไปร้องแรกแหกกระเชอจะให้เขาไปร้องเรียกร้องหาขั้นตอนกระบวนการต่างๆนั้นที่จะได้มานั้นกับใคร แต่เราก็ขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอบคุณกองทัพต่างๆ ที่ เมื่อหัวหน้าครอบครัวเสียชีวิตไป ทางหน่วยงานราชการก็ยังมีนโยบายในการส่งเสริมช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวจะเป็นลูกบุตรหลานนั้นให้มีโอกาสกลับมาเข้ารับราชการ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังจะต้องมีอะไรต่างๆอีกมากมายหลายอย่าง ที่เราน่าที่จะวางแผนหรือจัดสรรให้ดี อาชีพทหารตำรวจเป็นก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติ แต่ทำไมเบี้ยเลี้ยงน้อยจังเลย หรือว่าควรจะได้เต็มที่แต่มันไปกินกันมาตามลำดับขั้นตอน มีขั้นตอนสิบลำดับกว่าจะไปถึงเจ้าตัวจริงๆมันกินมาตั้งแต่เก้าชั้นวางกินลาวางระบบกินกันระยะยาว ก็คงจะต้องคิดถึงกองทุน กองทุน กองทุนที่ ที่กบขใช่ไหมครับ ที่ คนมวลชนไม่พอที่พยายามจะสู้เรื่องนี้ คนที่เขากำหนดที่มีเจตนารมณ์ก็มีเจตนาดี แต่พวกที่เจตนารมณ์ไม่ดีมันก็สามารถวางแผนนักการเมืองไม่ดีนี่แหละครับตัวแสบไล่ไปไล่ไปก็รู้ตัวเดิมอีกนั่นแหละครับท่านผู้ชมคนเดิมตัวเดิมคนเดิม ไม่มีอะไรเลยนะครับเราอยู่กับข้อมูลของความจริงแต่มันไม่มีคนที่จะรวมพลังกันมาสู้เนื่องมาจากว่า กฎหมายกว่าจะออกมา มันก็มีแก๊งของนักการเมืองในสภาก็ช่วยกันยกมือให้กฎหมายผ่าน แต่พอกฎหมายผ่านมันได้หนำใจทุกอย่างก็สมใจ แล้วจะแก้ไขได้เลยครับแก้ไขมันก็ต้องอาศัยแก๊งใหม่ แก๊งใหม่ที่จะแก้ไขนี่รวมยากนะครับท่านผู้ชม กลุ่มผลประโยชน์ที่มันรวมตัวกันลงมันก็รวมกันเป็นแก๊งแล้วก็ไปยกมือกันในสภาแล้วก็ผ่านกฎหมาย กฎหมายที่ไม่ยุติธรรมก็มีอีกฉบับหนึ่งยกตัวอย่างง่ายๆสัญญาขายฝาก กฎหมายเรื่องขายฝากนี้เป็นกฎหมายที่เอาเปรียบคน นะครับเพราะว่าถ้าไถ่ถอนไม่ทันกำหนดภายในเวลาก็ถือว่าได้รับโอนสิทธิ์กลับไปเป็นของผู้รับขายฝาก นะครับถามว่าใครจะมาอยู่ฝ่ายประชาชนจะพิจารณาแก้ไขกฎหมายนี้ นักการเมืองจำนวนไม่น้อยเขาไม่มาเสียเวลากับพวกนี้ครับเขาจะต้องเสียเวลากับกฎหมายที่มันมีส่วนได้เสียโดยตรง กับเขาด้วยประชาชนไม่ต้องพูดถึงและเวลาของสภาไปเถียงกันไปประท้วงกันในเรื่องอะไร นะครับก็เท่าที่รู้เท่าที่เห็นกันอยู่ ผมไม่ได้มีอคติกับนักการเมืองนะครับเพียงแต่เขามาเชิญให้เป็นผมไม่เป็น เชิญให้เป็นรัฐมนตรีก็ไม่เป็น <laughs> นะครับเพราะถ้าเป็นแล้วไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่อแล้วจะอยู่ยังไงครับ อ่าแหมมีคนบอกบางอาจหาญกล้านักทำไมมาพูดแบบนี้เพราะว่าใครๆก็อยากเป็นผมก็ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ละครับ เพราะว่าถ้าเป็น นะครับวันนี้คุณมีหนี้สินเท่านี้คุณมีทรัพย์เท่านี้ แล้วพอคุณเป็นเสร็จแล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์รวยขึ้นกว่าเดิมนะครับอ้าวนั่นก็เรื่องหนึ่งแล้วพอเป็นแล้วนี่เอาละครับท่านผู้ชมเที่ยวนี้ มันลงจากหลังเสือไม่ได้ มีนักการเมืองจำนวนมากมายเป็นคนดี ไม่มีสตังค์ได้รับการสนับสนุนพอได้เป็นแล้วเนี่ย พอได้เป็นแล้วนะครับมันหอมหวานเพราะมีบารมีมีคนเรียกว่าท่านมีคนติดตามได้ไปที่ไหนก็คิดคิดว่าเป็นเกียรติบางทีก็เกียรติหลอกๆอะครับ นะฮะคิดว่ามีเกียรติแล้วเป็นยังไงครับผลสุดท้ายพอหมดวาระหมดสมัย เอ้ย น้องมาอยู่กับพี่ดีกว่า พี่ให้สามสิบล้านอยู่พรรคพี่ดีกว่าพรรคนี้มันไปไม่รอดแล้วมันหมดทุนแล้ว นะไอ้นี่บอกว่ามาอยู่พรรคพี่ดีกว่ายี่สิบล้าน อีกพรรคหนึ่งบอกว่าอยู่กับผมดีกว่าผมให้สามสิบล้านไม่ต้องต่อเอาไปก่อนเลยยี่สิบล้านล่วงหน้า ผมยังเคยเห็นกับตาเลยครับท่านผู้ชมสสที่สอบตกบางประเภทพอรู้เขาตั้งพรรคการเมืองใหม่ เอาถุงไปเลยครับ เอาถุงไปเลยครับถุงนี่คล้ายๆกับถุงหนังนี่แหละ กะว่าไปรับตังค์ในวัดเลยนะครับเห็นเลยเนี่ยไม่อยากจะบอกชื่อนามสกุลวาดรูปยังถูกเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับท่านผู้ชม หรือว่าไม่จริง ผมไม่ได้มีอคติอะไรหรอกแต่ผมรังเกียจความไม่ดีผมมีความรู้สึกว่า ประเทศชาติของเรายากลำบาก เพราะว่านักการเมืองขาดความจริงใจต่อประเทศชาติ ลองเลือกคนจริงใจลองให้โอกาสคนจริงใจคนที่พร้อมจะอุทิศชีวิตประสบการณ์ของเขาที่เขาจริงใจอ่ะ ให้เขาทำงานดูสิครับเอางานกทมนี่แหละเป็นต้นเลยเป็นต้นแบบเลยว่าใครจริงใจ จริงใจไม่พอนะครับต้องมีประวัติ ที่ สมน้ำสมเนื้อสมกับฐานารุรูปและก็ความรับผิดชอบและหน้าที่ด้วย นะครับอันนี้ก็คือพูดถึงเรื่องนี้แต่ก็บอกเอ๊ะคุณดอนบอกไม่เป็นรัฐมนตรีและสมัยนี้ถ้าเกิดเขาจะเชิญเป็นหรือเปล่าก็ไม่เอานะครับแต่ ถ้ามีโอกาสอันเหมาะเจาะในภายภาคหน้า แล้วถ้าเป็นแล้วมีโอกาสทำงานดี ก็ ไม่เลวนะครับ อ่าไม่เลวพอพูดแบบนี้ปั๊บนักรัฐศาสตร์กูว่าแล้ววันนี้เมานิดหน่อยหรือเปล่าเหมือนเดิมว่าแล้วว่ามันต้องอยากจะเป็น <laughs> นะครับ คงไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าแบบนี้มีความสุขกว่า ท่านก็คงจะเห็นใช่ไหมครับถ้าเป็นดีก็ดีไป แต่ว่าถ้าไม่ดีก็ สังคมประณาม นะครับแล้วก็เสื่อมทรามกันไปเป็นแถบๆพูดถึงเรื่องของทหาร นะครับปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ บางคนก็ถามว่าแล้วทำไม แล้วทำไมทหารนี่ตายกันจัง การฝึกของเราถึงหรือเปล่า โจรมันฝึกมาอย่างต่อเนื่อง เจ็ดแปด ปี มันฝึกและปฏิบัติการตลอด โจรมันไม่เปลี่ยนหัวหน้าโจร มีแต่หัวหน้าถูกสังหารมันก็มีกลุ่มเกิดใหม่ขึ้นมา ปัญหาใหญ่โตทางภาคใต้ก็คือ เปลี่ยนผู้บังคับบัญชาบ่อยเหลือเกินในการดูแลงานเหตุการณ์ต่างๆทางภาคใต้ เปลี่ยนไอ้คนหนึ่งยังไม่ทันรู้งานเลยเอ้าเปลี่ยนอีกแล้วไม่ทันรู้งานเอ้าเปลี่ยนอีกแล้วผัดเปลี่ยนอีกแล้ว คนมันก็คือมนุษย์นะครับ นะครับใครที่จะไปปรับตัวได้ ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นๆภูมิประเทศยังไม่รู้เลยวัฒนธรรมอะไรต่างๆมันจะต้องเรียนรู้ต้องมีการฝึกฝนกันเลย นะครับ ผมคิดว่าแนวความคิดในเรื่องของเคอร์ฟิว โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันฆ่าเย้ยฟ้าท้าดินทุกวันนี้ ผมว่าพี่เหลิมเนี่ยก็คิดคิดถูกเหมือนกันนะ ถ้าคิดว่ารอบคอบแล้วปลอดภัยฟิวก็ฟิวเถอะครับทำยังไงรักษาคนจำนวนมากไว้ ขาดความไม่สะดวกสักหน่อยก็ดีกว่าคนตายโดยที่ไม่รู้ว่าจะหยุดยั้งลงเมื่อไหร่ นะครับอันนั้นก็ อีกมุมหนึ่งที่สะท้อนให้ได้ยินเป็นกำลังใจให้กับทหารตำรวจทุกเหล่า นะครับและทหารที่จะเอาอยู่คือทหารของพระราชาเท่านั้นแหละครับ ดังนั้น ขอคารวะยกย่องให้เกียรติแต่บรรดาทหารกล้าของพระราชาณบัดนี้นะครับ
ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสิ้นไปเมื่อนั้น สยามิน
เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเราเราบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา ศัตรูที่ดูไม่ออกเพราะไม่ตีตราบอกว่าเป็นศัตรู แต่ผู้คนก็ยังยังรู้พฤติกรรมศัตรูประเจิดประจานศึกภายนอกยังไม่เท่าไหร่ ศึกภายในบอกได้นะหวาดหวั่น เมื่อการเมืองนำการทหารไปเสริมฐานสร้างตัว ให้รบกับศึกภายนอก ไม่กลัวใครแต่รบศึกภายในบอกได้ว่าน่ากลัวมหันตภัยกำลังก่อตัวอยู่ในรั้วบ้านเรา จงแยกมิตรแยกศัตรู จงตื่นรู้อย่างกล้าหาญเพื่อโลกหมุนเร็วขึ้นทุกวันตื่นเถิดทหารไทย ทอทหารก็เป็นคน มีชีวิต จิตวิญญาณ อย่าก้มหัวเป็นวัวนานทหารตะกัว
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จักเชิดชูและรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ ของทหารรักษาพระองค์ ทั้งจะปฏิบัติตน ให้เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเราเราบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา
ไทยสามัคคีสามัคคี เราไทย ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย ร่วมจิตร่วมใจ รักไทยไว้คงมั่น หากมีศัตรู จู่โจมมารอมรบรัน ร่วมใจป้องกันพร้อมทุกเราเชื้อเผ่าไทย ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย ร่วมจิตร่วมใจ รักไทยไว้คงมั่น หากมีศัตรู จู่โจมมารอมรบรัน ร่วมใจป้องกันพร้อมทุกเราเชื้อเผ่าไทย เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาติทหารของไทยเก่งกาจชาติกัน
ทัพบกปกป้องเป็นรั้วคุ้มครองแดนไทย เลือดเนื้อกายใจขอให้เป็นพลี มอบชีวิตเราเป็นผีเฝ้าปัตภี หากไกลย่ำยีเหยียบแคว้นแผ่นดินไทย ทัพบกปกป้องเป็นรั้ว
คุ้มครองแดนไทย เลือดเนื้อกายใจขอให้เป็นพลี มอบชีวิตเราเป็นผีเฝ้าปัตภี หากใครย่ำยีเหยียบแคว้นแผ่นดินไทย ราชนาวีชาติไทย เรือแล่นไปในสายน้ำ ฝั่งทะเลของเรา หากใครเขารุกล้ำทหารเรือทุกลำพร้อมสู้ตาย ราชนาวีชาติไทย เรือแล่นไปในสายน้ำ ฝั่งทะเลของเรา หากใครเขารุกล้ำทหารเรือทุกลำพร้อมสู้ตาย
ไตรรงค์ ธงรุ่งอามมีขาวขาววาววามบอกนามที่เทาไทย เหนือนภาฟ้าไทยไทยรุกไทยรานอธิปไตยทัพอากาศของไทยพลีชีพบูชา
ไตรรงค์ ธงรุ่งอามปีกของขาววาววามหมอกน้ำสีเทาไทย เหนือนภาฟ้าไทยไทยรุกไทยรานอธิปไตย ทัพอากาศของไทยพลีชีพบูชา เกิดมาแล้วต้องตาย
ความสงบภายใน ตำรวจไทยพิทักษ์ไทยประชา ปราบปรามพวกทุจริตมิจฉา ที่อันธพาลนานาให้สิ้นไป
ไทยสี่เหล่าเรานี้ หากสามัคคีพร้อมเพรียงจิตใจ เหมือนเกราะแก้วคลาดแคล้วกำบังของไทย คุ้มครองไทยให้ยิ่งยง ไทยสามัคคีสามัคคีสี่เหล่า เรา ชาติเชื้อไทย
ดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็น
เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ขอเชิญชาวไทยทุกท่าน